Morning ตื่นกันยัง ตื่นกันยัง วันนี้จะเอากี่กิโล ลดไปกี่กิโล ฮะ คุณ เพน เพนแล้วกุ้งนะ ไป มีเพื่อนถามมา ไปออกกำลังกายกับ Vivi ไป ไป ไปรีดออกรีดออก ถ้าเราไม่รีดออกแล้วมันอึดอัดมันอึดอัดมันอึดอัด วันนี้จะมารีดออกกับ นะคะ มีคนถามมาบอกว่า พี่ดูต้องฝึกนั่งนะ เห็นไหมกระดูกดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ นี่หมอนใหญ่ๆนะคะ ยกให้ได้ สอง ยก ทดสอบ คนที่เป็นกรดไหลย้อนต้องทดสอบ เก่งเอาไว้นะคะ มาสอนวิธีนั่งวิธียืน อันนี้ถ้ากลับด้านเรานั่งได้ ถ้าเรานั่งเราต้องนั่งตัวตรงๆนะคะ อันนี้สมมติว่าเป็นเก้าอี้นั่งอย่างนี้ เราต้องนั่งให้ตัวเราตรงนะคะ สันหลังจะได้ตรงเป๊ะ สอนวิธีการนั่ง อันนี้ด้านหลัง ด้านหลังนะคะ นั่งด้านหน้า เพื่อสุขภาพที่ดีเราต้องนั่งให้ตัวตรงเป๊ะ วันนี้จะรีดหน้าท้องนั่งทำยืนทำก็ได้นะคะเพื่อน ไป เลย อันนี้เอากำลังขาก่อน บินแล้ว Vivi จะบินแล้ว ทดสอบขาค่ะ ขา ดูออกกำลังกาย แต่ Vivi มีปัญหาเรื่องนี้เดี๋ยวจะเอาหน้าท้องออกอีก ทานเยอะทำแต่กับข้าวทานหน้าท้อง ไปเลยเพื่อนไป ทำไป ช้าๆพี่ดูว่า กระดูกเรา แคลเซียม จากปลาซิวแคลเซียมเยอะนะคะ แล้วก็กระดูกไก่ Vivi ไม่ชอบทานตรงหน้าอกไก่นะ ชอบกระดูกมันจะได้บำรุง สร้างแคลเซียมด้วยตัวเอง ที่ อันนี้ได้สันหลังท่านี้ได้สันหลังนะคะ ใครที่ปวดหลังทำท่าตัวยูนี้ตัวยูท่าโก่งโค้งนี่เราจะได้สำหรับคนที่ปวดหลังนะคะ โยกไปโยกไปเอาเพลงอะไรคือไม่ เปิดเพลงเสียงพิณใส่ จุดจวดก่อนเดี๋ยวหาเพลงจุดจวดจุดจ้าก่อน Best News เรา หาเปิดเพลงออกกำลังกาย แล้วก็ขยับ ถ้าตีกอล์ฟก็ดีนะตีกอล์ฟมันจะได้เอี้ยวตัวใช่ไหม ตีกอล์ฟตีกอล์ฟ เอาพี่จะเปิดเพลงก็เป็นอย่างนั้น จะได้มีอารมณ์เล่นกัน เอี้ยวตัวไปไกลเอี้ยว เอี้ยวตัวนะคะเอี้ยว45องศานะคะ ค่อยๆทำไป อันนี้คือเอวขอดเราจะได้เอวเราจะได้ ถ้าเราอยากเอวขอดนะ เอาว่าจะเปิดเพลงไม่เข้ากับบรรยากาศ <laughs> ไม่เป็นไร ทำไปเรื่อยๆเอี้ยวตัวไปเรื่อยๆเอี้ยวตัวนะคะ เอา แล้วใครเขียนมาบอกว่าเอาอายุ60ยังออกกำลังกายอยู่บอก61แล้วเด้อ การออกกำลังกายทำเราก็ฝึกแล้วถ้าเราไม่ฝึกแล้วใครจะทำให้เราล่ะคะ อันนี้ ลดหน้าท้องลดหน้าท้อง อยากให้หน้าท้องเป็นตัว ชีอยากให้หน้าท้องเป็นตัวชีก็ต้อง รีดอย่างนี้รีดขึ้นรีดลงรีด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  รีดไขมันออกไป บางคนทาน หมูสามชั้นมันอร่อยใช่ไหม กะเพราไก่พี่ชอบทานปลาปลาปลาเราอายุเยอะชอบทานปลาปลาเล็กปลาใหญ่สารพัดปลาปลา ตัวนี้ก็ยังไม่พอใจเดี๋ยว รีดหน้าท้องออกไปเลย ตบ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 ขึ้นตบลงได้หมด ตบข้างตบออก แต่ถ้าเราบิด แล้วก็ท่านั่งตัววี ถ้านั่งตัววีนี้ก็ได้ผลเร็วคือหน้าท้องเพราะว่าเราต้อง เกร็งหน้าท้องเอาไว้ใช่ไหม ตัววีจะเป็นอย่างนี้ค่ะตัววีเดี๋ยว จะทำให้ดูตัววี ไม่รู้เพลงอะไรไม่เข้าจังหวะเลย ตัววีถ้าทำตัววีนะคะตัววี ตัววีอย่างนี้หน้าท้องต้องไป อันนี้เขาเรียกว่าตัววียกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น45องศา นี่สุดเพลงไม่เข้ากันกับจังหวะออก <laughs> ขี้เกียจเปิด นี่ค่ะแขน ถ้าไม่ยกมันจะมีเหนียงตรง อย่าให้มีเหนียงแขนนะคะ วงแขนกล้ามเป็นมัดมัด อันนี้แขน นอนอยู่ก็ขานอนแล้วก็ยกขึ้นขาแขน เอาเพลงทำไมไม่เข้ากันกับ เพลง ไม่เราหรอ ยกซ้ายยกขวายกซ้ายยกขวา ค่อยๆทำไปนะคะแล้วก็ถ้าเราติดเป็นนิสัย ยกแขนยกขา สำหรับคนที่เป็นกรด ไหลย้อนต้องค่อยๆทำอย่างเงี้ย ค่อยๆยกขึ้น อันนี้หมอนสอง หมอนนี่ยก ทดสอบกำลังแขนดูสิ อย่าให้มันหนักมากเกินกำลังของเรา กลางของขาวืบ Vivi ทดสอบกับขวดน้ำ2 ขวด 1.5 ก็เท่ากับ3 ลิตร อันนี้ก็ท่า ทดสอบกำลังแขนขาแล้วค่ะ เกร็งขาไว้แล้วก็ทดสอบ ออกกำลังกายกับหมอนเนี่ย เอาละมี2 ใบ ยก2 ใบได้ถือว่า กำลังขา เรา เอาเพลงไหม มีหาเพลงไม่เป็นอ่ะ คงไม่ติดหรอกเนาะเพลง ไม่รู้เพลงอะไร เสียงพิณเสียงแคนนี่แหละ ได้ยินเนาะบ้านเราได้ยินเสียงพิณเสียงแคนแล้วเซิ่งหน้าห้าน ไปเลยจวดจวดแห่บังไฟแห่บังไฟบาบัน อีกต้องออกอีกตรงนี้ต้องหน้าท้องออก ตีใครมาดอกตีใครมันตีใครมัน ไปแล้วเด้ป่ะนี่ รถแห่แล้วเด้อรถแห่แล้วเด้อ แขนขาแขนขาแขน แขนขาต้องมีกำลัง ไทยบ็อกซิ่ง โยกไปใครอยากหุ่นดีหุ่นสวยโยกไป เอวอันนี้เอวคอแล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นท่านี้ก็หมายถึงว่าใครอยากยกก้นก็ยกแบบนี้ค่ะ ท่านี้ เหยียดขึ้นไปข้างบน ท่านี้ท่ายกก้น ยก 1 2 3 4นะคะใคร อยากหุ่นดีหุ่นสวยสุขภาพดีไปกับ Vivi ค่ะ ไปเลยทำเลยค่ะทำเลยแล้วจะติดเป็นนิสัย